สวัสดีสวีดัสครับพี่น้อง ชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับของข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ครับ วันนี้ก็เป็นเย็นวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทราบว่าทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนาม ก็เลยเอาว่าวเวียดนามมาปล่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าลายเป็นลายธงชาติไทยนะครับ มา พอดีมือวาดว่าวเวียดนามตัวนี้มันไฟเส้นมันบ่แจ้งไฟรอบวาวมันบ่แจ้งผมไปค้นหาสาเหตุแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นในหัวไฟครับ หัว หัวตัวตัวที่จ่ายสัญญาณแปลงไฟออกมา ตัวที่จ่ายกระแสไฟออกมาให้มันเป็นลายนั่นลายนี้ครับ หัวมันเสียครับ ผมเลยไปเปลี่ยนหัวใหม่ไฟก็เลยแจ้งนะครับ แต่ว่าหารีโมทบ่พอครับมันรีโมทมันก็เล่นไปตามเรื่องตามเล่าของมันครับ มันเล่นไปสีลุงมันเล่นไปเรื่อยๆของมัน แล้วก็สิมีไฟไอ้ไฟไอ้นี่นะครับนะเออไฟไฟผุนะครับนะครับซื้อมาก็ติดเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วครับสี่ทุ่มหนึ่งมั้งครับนี่ไฟผุก็มีหลายสเต็ปเลยครับนะครับเลียนย้อนกลับไปกลับมาก็ได้ครับ
ชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น
นะครับ มา
ข้าวหอมรักเธอจัง
มีหลายสเต็ปครับไฟไฟผูกได้แต่ไฟตัวนี้รีโมทบ่บ่ดีครับรีโมทเป็นแนว
ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
กาผมสิเปิดโหมด auto กันแล้วกันนะครับ auto ไฟผุไฟผุ auto นะครับ auto มันก็สิเล่นไปทั่วทีปเลยครับ ตามเรื่องตามเล่าของมันเลยครับ เล่นครบทุกโหมดด้วยท่านเถาะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับกำลังหอมนั่นเด้อครับเด้อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะเฮาทุกคงสิได้ไปแล่นกันเลยครับ เดี๋ยวบอนสิมาครับต้องแล่นก่อนบอนมาครับ เบิ่งว่ามื้อนี้ว่าวสิเอียงบ่ครับเพราะว่าปรับแก้เอียงนิดนึงครับมื้อวานมันเอียงไปทางขีดครับมันเอียงซ้ายครับปรับให้มันมาทางขวาเบิ่งน่ะจักหน่อยมันสิมาบ่มันสิมาขวาโพดตีลังกาอีก <laughs> ไปไปลุ้นกันครับบ่บ่ทันได้ฮู้ว่ามันสิไปทางใดเลยครับ เพราะว่าใส่การปรับ การปรับตัว V นะครับซุ้มตัว V หรือว่าซุ้มสามเหลี่ยมนะครับเป็นจังซี่ จะอุ่นกันครับไปไปปล่อยกันบ่หัวคนปล่อยอยู่เฮือนบ่นะครับไปไปปล่อยกันครับ โอเคโอเคครับ เยี่ยงมานอกกล่อง นะครับ เฮามาตวงครับ มาตวงมือกับไฟเต็มระบบเลยครับเพราะว่า เมื่อวานนี่ไอ้ตัวจ่ายไฟมันเสียครับเปลี่ยนใหม่แล้วครับ สวิตช์จ่ายไฟมันเสียครับเป็น สวิตช์ที่เปลี่ยนโหมดไฟมันเสียก็เลย เวียดนามนะครับ ไฟผุก็เลย แจ้ง ไฟ ต่อว่าว่าแจ้งเมื่อวานแต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนสวิตช์ใหม่แล้ว แล้วก็ปรับช่วงใหม่ บ่ฮู้ว่าสิเอียงไม่ไปทางใดเลยครับมื้อนี้บ่แน่ใจคือกัน ย่านเอียงกลับมาทางที่คืนอยู่เด้อครับเอาลุ้นกันครับ ไป ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง เบิ่งวาวข้างเทิงมันสิมีไฟเป็นเป็นจังไดครับ อ๋อ ไฟผูกก็เล่นสเต็ป auto เด้อครับ ไฟไฟรอบวาวกับ auto กัน ปาดวาวเคียงอีเกงครับพุ่น อีเกงกะ เสียที่วาวมันบอกเขาไปไก่อีเกงเนาะ มันจะทายเฉียงเฉียงจักหน่อย นี่ครับวาวกับอีเกงครับ สวยงามเลยครับ นี่วาวครับปล่อยประมาณจัก เจ็ดสิบแปดสิบเมตรครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ มือซื้อวาวาวก็ยังเอียงสายอยู่เด้อครับนิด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 ครับ มือขึ้นก็เอียงสายครับแต่มือนี้ไข่แน่ปรับเข้ามา ปรับเข้ามาทางขวาก็เลยมาทางขวานี่จักหน่อย ไฟผุมันเล่นโหมด auto เลยครับมันเลยเป็นจังสั่นครับผมก็บ่แน่ <laughs> สวยงามบ่ครับ บ่ฮู้ว่ามันสิมาเล่นกระจายยามใดนะครับ มันก็เล่นไปเรื่อยๆตามเรื่องตามราวของมันแหละครับ นั่นครับ สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมื้อนี้ไฟวาวงามครับครบมื้อวานมัน หัวจ่าย ไอ ซี ตัวจ่ายมันเสียครับ ผมเราไปเปลี่ยนใหม่อ้าวใส่ได้ หัวจ่ายมันเสียแต่ว่าไฟมันบ่เสียครับหลอดหลอดมันบ่เสียแต่หัวใจ หัวปรับโหมดมันเสียก็เลยลองปรับเปลี่ยนใหม่ก็ใส่ได้ครับ มื้อนี้ก็เลยไฟสวยงามเลยครับ เวียดนามนะครับ ว่าวเวียดนามสองร้อยห้าสิบเซนการล้านครับ ตัวนี้ไข่หักไข่ข้างล่างหัก เอาเหล็กด้ามครับเอาลวดโยงด้าม กะแล่นขึ้นคือเก่าครับ มันเป็นการล้านมันเลยหักง่ายครับ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมเลยครับ มื้อนี้ไฟเต็มระบบเลยครับ ไฟเต็มระบบ มื้อหลังสิเอาตัวใหม่ขึ้นแต่ว่าทันแน่นอนว่าสิเอาตัวใดขึ้น ครับ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ เดี๋ยวสิถ่ายเรียวคลิปเรียวกันจักหน่อยครับบัดเนาะ ว่าวกะรู้สึกว่านิ่งดีครับแล้วก็ตรงดีมื้อนี้ตรงกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานบ่ตรงเดะ เมื่อวานบ่ค่อยตรงปานใดเพราะว่ามันเอียง นี่ครับว่าว สวยงามนะครับพระจันทร์ ใส่กับพระจันทร์เสี้ยวครับมื้อนี้ เสียดายซั่นแม่นว่าวมันเอียงมาทางพระจันทร์เสี้ยวของสิงามครับ ว่าวมันไปเอียงออกจากพระจันทร์ มันเลยบ่เข้ากันครับแต่ว่าไฟก็งามครับมื้อนี้ สวยงามเลยนะครับสวยงามมากๆเลยวันนี้ เป็นการลุ้นระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเด้ออีกจักหน่อยสิเตะครับประมาณ บ่ถึงชั่วโมงนึงครับเตะสองทุ่มอันนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วมั้งครับ บอลไทยกับเวียดนามรอบชิงนะครับอาเซียนครับ รอลุ้นเอาเด้อครับทีมใดสิชนะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิได้ปล่อยเชือกขึ้นไปสูงครับบัดนี้ตอนนี้ปล่อยแค่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรครับ ไฟก็เล่นสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับบัดนี้ สวยงามเลยนะครับ เมืองว่าวก็อีเกงครับพูนอีเกงก็ว่าวอ้าวช่างเล่นปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยเชือกขึ้นไปแล้วครับ
ในแดนภาค
ว่าวก็อีเกงคู่กันครับ
อีสานเรามีชีวิต
ดาวเคียงเดือนครับดาวเคียงเดือนครับ
พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด
สวยงามเลยนะครับ
ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์
ดาวเคียงเดือน
ว่าวสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจัง
สวยงามยามค่ำคืนนะครับพี่น้องครับ
กาดแสนสนไม่ยอมหยุด
ตอนนี้ก็ปล่อยเชือกขึ้นไปประมาณร้อยเมตรแล้วครับ
ว้าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
ไฟก็เล่นสเต็ปสวยครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็มารับชมนะครับ ขอบคุณน้องข้าวหอมและน้องผักกาดขอบคุณทุกท่านนะครับ
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
วันนี้ก็ปล่อยว่าวเวียดนามไฟเต็มระบบนะครับ
วัฒนธรรมคือสิ่งที่
บ่ฮู้ว่าไฟสิสอดแจ้งบ่โดยเฉพาะไฟผุไฟผุมันกินไฟแห้งครับมันมันแจ้งไฟผุมันแจ้งกับไฟรอบรอบเส้นนะครับ
สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน
ยังบิ๊ก
ไกลไป
บ่
ข้าวหอมกับผักกาด
อืม <laughs>
นี้ไม่มี
อืม
รักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุดร่วมกัน
หมาก็เห่าดีครับหมาเดือนสิบสองนี่เห่าดีครับ ตอนนี้ปล่อยไปเกือบสุดแล้วครับเสือกว่าวนิ่งดีว่าวตรงดีครับมื้อนี้บ่เอียงครับบ่เอียงเนาะพูนว่าวก็อีเกงก็นู่นครับว่าวก็อีเกงครับเสียดายแต่แม่นว่าวมันเข้าไปทางอีเกงมันสิงามครับแต่ว่าบ่ได้เข้าไป ตอนนี้ก็ปล่อยเสือกแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปมัดครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับ ไปมัดกันเลยครับ